ทำการแข่งขันฟูลทีมชาตินะในรายการ BCL ซีซั่นที่ 99 นะครับ นัดชี้ชะตาแล้วนะนัดนี้ นัดแรกรายการ BCL ครับผม เนี่ยฮะเนี่ยคือกองหลังแบบ
Reputation
อันนี้โคยิงเรียบร้อยมาครับ 1-1 ยิงโอ้โหโดนเลยครับลูกนี้
Very, very high.
ยิงโอเค 1-0 ครับ ยิงเปี้ยงไป อัปเดต Data อัปเดต Data โอเคครับมาแล้วครับ นัดแรกรายการ BCL ครับผม อังกฤษเจอกับโปรตุเกสนะครับตอนนี้ โอ้โหมาถึงทริปไปแล้วว่าบิซาก้าหัวตก งานเข้า เอาอย่างเงี้ยแก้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 ไม่มีตัวตีเลยแก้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 สโตนเบลโอ้โหแล้วจะโดนเจาะไหมอย่างนี้ปรับเวลาเฮ้ยไม่ต้องปรับ ไม่ต้องปรับไม่ต้องปรับ BCL 6 นาที จบเลยครับ6 นาทีจบเลยวัดลูกได้เสียนะครับแล้วก็ ถ้าเสมอกัน2นัดนะครับก็ตัดสินนัดที่3ครับผม
Are with us for a football match so widely and keenly anticipated.
พี่บอม สุดยอดอะติดโควิดยังทำคลิปอะ สุดยอดจัดเป็นผมนอน เป็นผักแล้ว
Truly, this is pristine, and the level of expectation and excitement is reflected in the smiling faces of the crowd.
อุ๊ยโดนดัก โอ้เสีย บอลครับ บอลย้อนมาครับลาฟาซิวา
They know it means so much, and they
จ่ายมา ลูกนี้ติดโซแคมเบล
all sense of privilege at being able to attend
อันนี้โค ทำไมไม่ทันเลียดได้ฟาวครับลูกนี้เอาเลยครับ
this most
ระยะนี้ ใครยิงได้ครับ สวัสดีครับ
What a start. Free kick in a dangerous position in the opening minutes.
อาจจะไม่ได้อ่านคอมเมนต์ขออภัย นะตอนนี้ จริงจังเกมมิ่งนะ
Well, the goalkeeper needs to have everything to his liking, and he's barking out the orders now.
โอ้จับยาวไปแค่
Oh, he's got a
โอ้โห เสียดายเลยครับลูกนี้โจต้าไปแล้ว
crucial block in there. Jota with good energy in defence as well.
เนี่ย โอ้โหหลุด
Well, they say that your front lads should be that first line
เลยครับเนี่ยฮะ เนี่ยคือกองหลังแบบ
of
เนี่ยคือกองหลังอยู่ดีก็วิ่งขึ้นมาแบบเราไม่ได้บังคับอะ
If that was the pre-match, let me tell you, it's worked out very
แล้วโดนแล้วครับ 1-0 ครับจากคริสเตียโนโรนัลโดฮะ
with a goal too is a game is already
เห็นป่ะสโตนคือวิ่งมาเฉยเลยครับอยู่ดีก็วิ่งขึ้นมา
long may that
แล้วไม่ทันอยู่แล้วครับสโตนครับแบบนี้เรียบร้อยครับ 1-0
Cristiano Ronaldo is the obvious danger
เอาละครับ 1-0 ครับ
and yet he was
ทางด้านของโปรตุเกสขึ้นนำอังกฤษไปแล้วทะลุกลาง
His reputation
ไอ้นี่โคยิงเรียบร้อยมาครับ 1-1 เอาคืนทันควันครับผม1-1ครับจากโคครับตรงนี้
He picked things
แล้วส่งมาแล้ว
Well, you know,
ยิงด้วยขวาเลยครับเข้าไปเลยครับเรียบร้อยครับ 1-1
that was a good example. Great Contact, and the keeper had very little chance.
ขัน ก่อนครับขันก่อน กลับมาเท่ากันครับเริ่มกันใหม่ครับ
That has added a whole new complexion to the game.
โจต้าตรง กลาง จอฟิลิก
Yeah, it's always a dangerous time when you've just scored. You can easily lose focus and then bang, you're playing back.
โรนโด ยิงโอ้โหโดนเลยครับตรงนี้ โอ้
Into the lead once more.
ส โตนไหวไหมครับ ผมว่าสโตนไม่ไหวแน่เลยอะสโตน2ลูกเลยครับจากคริสเตียโนโรนัลโดฮะ
Goal? Yeah, anything that's nowhere near pace like that makes it so much harder for
จ่าย เนี่ยผมเอาไปแค่ มากลางๆนะ แล้วหลุดมาครับยิงง่ายๆเลยครับโรนัลโด โดตัวจริงไม่ยิงฮะ
ทุยบ้า
โอ้ค่าแฟน80ไปขวาเลยสโตนเอ้ยสโตนเอ้ยไปขวาเลยไม่ลูกไปขวาเลยไม่ต้องมาเล่นละกลางเนี่ยสโตนไม่ไหว
Well, this is what we've been waiting for.
Look, he's the one.
สโตนเห็นแล้วยกข้างหน้าข้างหน้ามีโคกเจรัด
He goes long.
ตรงกลางอลิโคบีต่อและชี้ไงและชี้ยิง
Shot a goal!
โอ้ติดเซฟ หลุยปาติซิโอเซฟ
Oh, fine stop from the keeper.
ได้ครับตรงนี้
Well, you can't ask for much more than that. A difficult moment he simply had to deal with.
แตะให้ครับ แล้ว ยิงด้วยขวาครับปัดทิ้งครับ เอ้าแล้ววิ่งหนีไปไหนแล้วโอ้โซนเพื่อน บอลกำลังบุกอยู่วิ่งหนีเฉย
Gorgeous control there.
โอ้โหแล้วเสร็จเลยครับ
And it's Cancelo.
จาคาเซโล โอ้โหโรนลโดพลิกนิดเดียวครับยิงได้เลยครับโรนลโด
Cristiano Back of the net!
สู้ๆครับขอบคุณครับ
And already they're looking to run away with it.
ไหวไหมเนี่ยโด เหมา 3แล้วครับตอนนี้
Well, you know, thinking about that, I think they perfected that on the training ground.
โอ้แล้วดูครับโกเมสหลุดครับแล้ว
Took them seconds to get the ball from back to front and forward in numbers too.
ยิงด้วยซ้ายเข้าไป เลยครับ 3-1 3-1
It was all very well drilled.
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
Silva provides an outlet.
โอ้โยนมาลึกครับรับได้โยนยาวโยนยาว หาหลังมาเสริมหน่อย
Referee brings the first part to a close.
กองหลัง ไหวไหมไม่ไหวครับไม่ไหว ลุยต่อลุยต่อ ยังไงดีวะ วันบิซาก้าไม่ไหวจริงครับวันบิซาก้าหัวตกอะ แล้วมาหัวตกนัดนี้ด้วยครับ วันบิซาก้านี่
Nice to sit forward quickly.
ยิงเอติโค โอ้ปัดได้ครับหลุยส์ปาติซิโอ
A shot! Oh, the ball's come loose.
ออกมาไม่ออกด้วยสโตนตามมาเก็บได้กลางว่าง
Guerrero tries.
เจอราร์ดยิงโอ้ติดบล็อก เอติโคกลาง โอ้โหติดอีกแล้วครับ
Ruben Dias.
เดี๋ยวมาหมดเวลาเรียบร้อย 3-1 ครับเกมแรกครับ
Referee looks at his watch and blows his whistle.
มีเกมหนึ่ง นะมีเกมหนึ่ง ต้องยิง ให้ได้ 2ลูกครับ
No joy for the players, nor indeed for the loyal fans.
ถึงจะได้นะ โอเคลุยต่อนะนัดที่2ครับผม ไป แต่คิดว่าไม่น่าหมุนนะถ้าอัปเดตมาน่าจะไม่มี retry ครับอ่ะมาผมเชื่อมต่อแล้ว โอเคเข้าแล้วฮะ พร้อมลุย
<laughs> มันจังหอมฉุย
พร้อมลุยโอเคฟิตครับตอนนี้จัดไป เอาหน่อยเอาหน่อย โรนโดไอคอนนะครับตัวล่างฟรีนะโรนโด ของเขาใช้แผนนี้ครับ
In this part of the world.
หอมลุยครับ
Been talking about this one for a while, and they have rolled up to it in fantastic numbers.
โอ้โหมาถึงก็กระตุกเลย
You should have seen the
โอ้ดีแกไลโอ้โหหนักหนัก
roads outside the ground in the hour or two leading up to it.
หนัก หนักเลย
It has been bumped, but the level of expectation is also very, very high.
ยิงโอเค 1-0 ครับ มาเร็วหน่อยมาเร็วหน่อยนั้นนี้
Earn your
มาครับไอ้นิโคครับ
precisely the reason you
จังหวะ แรกของเกมครับพลิกมาจ่ายเข้ากลางแล้วดีดต่อมาเจอราร์ดยิงด้วยขวาเข้าไปครับ 1-0 และอย่าเสียประตูครับถึงจะชนะได้
Early stage. Well, that likely outcome.
ครับ
It's almost criminal to see a defence fail to identify someone who thrives when he comes
ตอนนี้ เขายังนำอยู่ ครับถ้านับประตูรวมนะครับ
shooting.
มีตะการแต่เอ้าแล้วฟาวล์ครับตรงนี้
And the Saka foul. Out towards the flank. Ball driven towards
โค้งๆและชี่โอ้โหข้ามคาน โอ้และชี่ข้ามคานครับตรงนี้
the direction he needed.
Well, plenty of moving targets to pick out in the box obviously increases the chances of the ball being met like that by someone.
ใจอย่างสวย แล้วเจอราร์ดครับเปิดโค้งๆมาครับแล้ว มงครับ หลุดกรอบไปเองครับและ ชี่
Card.
ไปแรชฟอร์ดถึง
Rashford.
ยิงเปี้ยงไป มาหน่อยมาคาร์ฟอร์ด2-2ครับไอ้2-0ครับจากมาคาร์ฟอร์ดครับ กลับมาเสมอกันแล้วฮะตอนนี้ครับ
A simple finish in the end.
จ่ายทะลุมาครับแล้วเลชี่
Well, considering
ขอ over turn หนึ่งทีแล้ว ยิงด้วยขวาเข้าไปเลยครับ
shooting on he was the one player that was
ตอนนี้สกอร์เท่ากันครับ หมดเวลาครึ่งแรกครับ
That'll be the last act of the first half.
ยังอยู่ยังอยู่
Reflections on the first half.
Well, it's looking pretty.
ต้องระวังดีๆครับ
Is back underway.
ระวังดีๆอย่าให้เปิดตรงกลาง
Card.
ตรงกลางมี ไอ้ดิโกเดบรรทัดหลุดมาแล้วยิง
He's gone for it!
เปี้ยง มาแล้ว เอาหน่อย2ลูกครับจากโคครับ
That settles it!
จัดไปครับลูกนี้
Looking back at that, that's how you play on
ส่ง มาแล้ว เดบันทัดหนีมาครับแล้วยิงด้วยซ้ายครับโค
quick and decisive and ruthless with the finish.
ชนเสาเข้าไปเลยครับ
I thought it was a stunning, stunning breakaway.
อย่างนี้เราได้เปรียบก่อนได้เปรียบกว่าแล้วครับตอนนี้ครับ พอยิงไป3เม็ด ไม่เข้าซ้ายแล้วซัดเลยครับตรงนี้เต็มข้อ10เสาเข้าไปเลยครับ เอาละครับลุยต่อครับเป็นทางด้าน ของ
Three without reply.
โปรตุเกสได้เคลียร์บอล
This is
ไปแล้วชี่ข้างหน้า มี
Rashford, who has made his impact already. Good running with the ball. Can they build on it?
ไปดิโค หนี วิ่งหนี speed หนี speed หนีไปเลย speed หนีไปเลย ตบกลับเข้ากลางตบกลับเข้ากลางแรชฟอร์ดจับยิง
Chance hits one.
เรียบร้อยมาแล้ว โอเคครับจัดไปครับ4-0ครับจากมาคาร์ฟอร์ดครับ
More comfort, easing away.
ไม่อย่าเบียดมาครับแล้วตบกลับตรงกลางครับหักข้อมาแล้วเข้าขวาซัดมุมแคบครับมาคาร์ฟอร์ด
Near from
กลับมาแล้วกลับมาแล้ว70นาทีผ่านครับตอนนี้สกอร์ 4-0 กันให้อยู่ครับกันให้อยู่
Sell.
จากกลางนิดเดียว
Cristiano Ronaldo.
โรนลโดเจอเบียด2โอเคสวยเอ้าแล้วบอลไปเข้าทางโรนลโดไงโรนลโดยิงเรียบร้อยครับ4-1ครับมาแล้ว โอ้โหไปเสียบอลครับลูกนี้
Well, you know, thinking about that, I think that seconds to get the ball to back in front.
ไม่ ไหวอะ เล่นแรง ไม่ได้เนี่ยแล้วไปเสียบอลอย่างนี้ครับคือเบียดได้แล้วเหลี่ยมไปเข้าทางเขาครับ
They really need to hold defenders. That was all very well put.
เรียบร้อยครับ 4-1 ครับ ตอนนี้สกอร์รวมอยู่ที่ เท่าไหร่เราไม่รู้ฮะแต่ว่า ต้องรักษาสกอร์นี้ไว้ให้ได้ครับ ลองดูว่าจะได้หรือเปล่า 7 นาทีสุดท้าย
Both sides then taking this chance to turn to Moutinho.
ครับกันไว้ให้อยู่
Now it's Cristiano Ronaldo.
ตักไว้ลูกชอ
Well played, he saw that coming.
หมดเวลาเรียบร้อยชนะไป 4-1 ครับผม
That will be the final act.
เอ้า เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เอ้าคืออะไรอ่ะ คือยังไงครับเดี๋ยวดู history ดิ โอเค history ยังอยู่ใช้ได้เก็บไว้ จบสกอร์รวมครับ5ประตูต่อ1เอ้ย5ประตูต่อ4นะครับสกอร์รวมตอนนี้นะฮะ โอเคครับเข้ารอบครับผม
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้เพจ Mutis Channel ด้วยนะครับ